เมื่อไปตลาดคุณจะรับเชื้อโควิดจากจุดไหนบ้าง ตลาดสดตลาดต่างๆนั้นไปได้ครับ แต่ไปให้ปลอดภัย ต้องมีสติในการดูแลป้องกันตนเอง ระมัดระวังอยู่เสมอเมื่อต้องสัมผัสกับจุดเสี่ยงเหล่านี้ ที่สำคัญต้องอย่าลืมเช็คข้อมูลข่าวสารอยู่เสมอ เพื่อให้รู้ว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงที่ควรหลีกเลี่ยงบ้าง ปลอดภัยไม่พลาด สวมหน้ากากล้างมือเว้นระยะ และต่อไปนี้ก็คือจุดเสี่ยงที่ในตลาดที่คุณอาจจะสามอาจจะพลาดในการได้รับเชื้อโควิด จุดแรกก็คือระวังการสัมผัสธนบัตรแล้วก็เศษเหรียญ ซึ่งคุณจะต้องล้างมือทุกครั้งหลังจากการสัมผัสธนบัตร ธนบัตรและเศษเหรียญนั้นเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค การโอนเงินผ่านโทรศัพท์จึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าลดโอกาสเสี่ยงในการสัมผัสกับเชื้อโรคต่างๆ จุดที่สองก็คือระวังการสัมผัสเนื้อสัตว์โดยตรง ซึ่งคุณจะควรจะล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังสัมผัสกับเนื้อสัตว์ ล้างมือก่อนและหลังสัมผัส รวมทั้งนำเนื้อสัตว์ที่ซื้อกลับมาล้างให้สะอาด ก่อนนำไปจัดเก็บหรือทำอาหาร รวมทั้งปรุงให้สุกทุกครั้งก่อนรับประทาน จุดต่อไปก็คือระวังการสัมผัสผักและผลผลไม้โดยตรง ซึ่งแน่นอนคุณก็ควรที่จะล้างมือทุกครั้งก่อนและหลังสัมผัส ล้างมือก่อนและหลังสัมผัส รวมทั้งนำผักและผลไม้ที่ซื้อกลับมาล้างให้สะอาด ก่อนนำไปจัดเก็บหรือทำอาหาร รวมทั้งปรุงให้สุกทุกครั้งก่อนรับประทาน จุดต่อไปก็คือ ระวังถุงพลาสติก ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคปะปนอยู่ ล้างมือทุกครั้งนะครับ หลังสัมผัส ถุงพลาสติก เพราะบางครั้งเราก็แกะถุงพลาสติก และใช้มือหยิบอาหารเข้าปากทันที ทำให้เสี่ยงรับเชื้อโรคที่ปะปนอยู่บนถุงเข้าสู่ร่างกาย ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งนะครับ หลังสัมผัสหูหิ้ว จุดต่อไปก็คือ ระวังการเข้าไปในที่แออัด ควรจะสวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง ก่อนที่จะไปตลาดนะครับ ตรวจสอบข้อมูลก่อนเดินทางไป สวมหน้ากาก เว้นระยะห่าง และกลับถึงบ้าน ควรล้างมือให้สะอาดทันทีทุกครั้ง จุดที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ล้างมือให้บ่อยหลังสัมผัสสิ่งต่างๆ ลดโอกาสพลาดติดโควิด สิบเก้า ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งหลังสัมผัสสิ่งของหรือทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับการสวมหน้ากากและเว้นระยะห่างทางสังคม ช่วยลดโอกาสรับและส่งต่อเชื้อโรคไปสู่คนรอบข้างได้ คนไทยรับผิดชอบส่วนตัวเพื่อส่วนรวม ช่วยกันยกระดับป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ